สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้กับวันพุธที่หก กันยายนสองห้าหกหกที่มาให้แนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันจันทร์นี่มันออกแปดเก้าเก้าเลขล่างก็ออกเก้าแปด อันนี้คือของวันจันทร์ที่สี่ อันนี้คือสูตรใหม่นี่บ่เขาเนาะพี่น้องเลขมันเบิ่น เลขมันเบิ่น เลขวิ่งกับบ่เขาจับคู่กับบ่เขา เลขมันออกเก้าเก้า แต่เลขมันก็ติดเก้าอยู่ เลข เลขมันก็ติดเก้าอยู่เนาะพี่น้อง มีเก้าอยู่เก้ามีห้าเก้าสี่เก้าสามเก้า มันบ่เข้าเลขมันออกเบิ่นเก้าเก้าเลขล่างมันออกเก้าแปดพุ่น เอาขอโทษขออภัยหลาย เลขก็มีเขาไม่หลุด ก็มาเบิ่งงวดนี้ เลขมันเบิ่นมันก็เลยบ่เข้าเนาะพี่น้อง เลขมันเบิ่น งวดที่แล้ว เขาตะเก่า งวดนี้มันได้หาหก ห้าหกเจ็ด สูตรหนึ่งก็ได้หาหกเจ็ดสูตรสองก็ได้หกเจ็ดแปด มันสิมาเบิ่นอีกบ่พี่น้องเลข มันสิมาเบิ่นอีกบ่มาเบิ่งไปนำกัน วันพุธอาจสิมาเบิ่น วันพุธ ก็มื้อแลงนะพี่น้อง วันพุธที่หก วันพุธที่หก ลาวพัฒนา เลข เลขติดเลขวิ่นบนล่าง ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปดเลขติดเลขวิน มันส้นกันชิมาเบิ่นอีกอยู่บ่พี่น้อง มือวันศุกร์กับเบิ่นสามสาม มือวันศุกร์กับเบิ่นสามสามวันจันทร์ก็มาเบิ่นเก้าเก้าเอา มาเบิ่งมือวันพุธว่ามันสิเบิ่นบ่ เพราะว่าสองสูตรมันส้นกันก็จับตาม นี่เนาะพี่น้องก็เฮ็ดตามสูตร ส่วนเลขวิ่ง เลขวิ่งบนล่าง วิ่งลูดนี่ มันส้น มันส้นหกมันส้นหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดมันส้นกันเอาหก เอาหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดมันชนกัน ถ้าจับคู่มันก็สิได้ เจ็ดหก เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด หกหก หก หกหกแล้วก็ แล้วก็หกเจ็ด ตามสูตรเนาะพี่น้อง เลข มันก็ไปกลับแล้วหกเจ็ดเจ็ดหกเพราะว่าสองสูตรมันชนกัน หกแปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด คำว่าเบิ่งไปน้ำกันมือแรกเนี่ย ว่าไม่กี่เบิ่นตัวใด วันศุกร์ก็เบิ่นสามสามวันจันทร์ก็เบิ่นเก้าเก้า ส่วนเลขวิ่ง เลขวิ่งก็ให้เน้นอยู่ที่ ที่หกเพราะว่าหกกับเจ็ดมันก็ชนกัน ที่จริงแล้วมันก็ อาจจะมาทั้งสองตัวบ่ เพราะว่า สองสูตรมันชนกันอยู่ที่หก ที่หกกับเจ็ด มีแปดกับหาที่บ่ชน ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหกเลยพี่น้อง ส่วนตัวเน้น เพราะว่ามัน เน้นที่หก ส่วนตัวเน้นก็ให้เน้นอยู่ที่ หก นี่แหละพี่น้องหกหกกับเจ็ดนี่ แล้วก็หาหกเอาสองคู่ละพี่น้องก็ต้องเอาหลาย เน้นสองคู่ละ ถ้ามักหกหกหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดก็แล้วแต่มักได้อพี่น้องตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง พอละว่าเลขมันออกเป่าออกเบิ้นมันก็ สูตรมันเฮ็ดได้ออกมาก็มีแต่เลขเป่าเลขเบิ้น เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักกระจัดขัดกระพานได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างก็ ห้าหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดแปด เลขมันซ้นกันอยู่ที่หกหกกับเจ็ดสองสูตร บนล่างวิ่งรูด หกกับเจ็ดเน้นที่หก จับคู่ก็มีเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดหกหกหกเจ็ดหกแปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด เอามักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดกะ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ก่อนจะลงทุนวิเคราะห์เบิ่งดีๆ เอามาแรงสองทุ่มเครื่องคอยโชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สุคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม